สวัสดีค่ะแม่ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อยู่ไหนกันคะ อ่า
ว้าว
อะไรคะเนี่ย
เมืองมัลลิกาค่ะ
เมืองมัลลิกาคืออะไรคะ
เมืองมัลลิกาเป็นเมืองจำลองแบบสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ
อ๋อจริงๆชื่อเต็มๆชื่ออะไรคะ
เมืองมัลลิการศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
รอสอที่ย่อจากรัตนโกสินทร์ศกเนาะ
ใช่รัตนโกสินทร์
อ่าแล้วนี่มันรัตนโกสินทร์ศกคืออะไรล่ะเนี่ย ไม่รู้ใช่ไหมคะ
กลับไม่ถูกแล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะโอเคแล้วมาถึงแล้ว
มันก็จะเป็นเมืองเก่าๆใช่ไหมคะมาม้า
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะแต่งตัวอะไรคะ
แต่งชุดไทยเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรแล้วก็ไปเช่าชุดนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้า
เฮ้ย เจ๊ถืออะไรอยู่คะเนี่ย เงินอะไรคะ
เงินสมัยโบราณนะคะเขาให้
นี่เงินอะไรคะ อ๋อที่นี่เขาไม่ใช้เงินเงินเงินแบงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือสมัยโบราณเขาใช้อะไรคะใช้อีแปะ
แบบอันนี้เงินแบบเงินมีรู
อ๋อ ไม่ใช่เงินอาแปะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เงินคน
เงินมี
อ๋ออ๋อเงินไม่ใช่เงินโพดด้วงค่ะ
ไม่ใช่ เงินพดด้วงมันจะเป็นก้อน
โพดด้วงนั่นเป็นหอยหอยค่ะกายมีไหมยังคะ กายกายเป็นอะไรคะกายไม่ใส่แว่นอย่างนั้นเหรอครับ
ๆนี่นี่นี่อ่ะ
<laughs> แอนดูดูแอนกายใส่แว่นเด็ก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
อ่ะ <laughs> เปลี่ยนชุดใช่ค่ะ
โอเคไปเลย โอ้โห
ค่ะ
ยังไงคะอ๋อ
สวัสดีเจ้าค่ะ
อ๋ อขอรับสิขอรับ
สวัสดีขอรับ
อ๋อสวัสดีขอรับอ๋อ ยังไงคะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
อ๋อตอนนี้เราเหมือนย้อนกลับวันเวลาไปสมัย
กลับไป รัชกาลที่ห้าค่ะ
โอ้แล้วนี่อะไรคะนี่เป็นบ่าวไพร่เหรอคะ ฮะ
คนลากรถ
ลากลากรถเหรอคะเออ สวยนะ
อ่านี่เราเปลี่ยนแปลงกายเปลี่ยนชุดนะคะ
เออ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะโอเค
ใช่ตามไปดูข้างในกันเลยว่าข้างในเนี่ยจะดีงามแค่ไหนไป้าย
โอ้โห อาม่าเป็นอะไรคะ
คุณย่าค่ะ
อ๋อเป็นคุณหญิงแม่ค่ะ
คุณหญิงย่าค่ะ
คุณหญิงแม่ค่ะ <laughs> เอาละเดี๋ยวเราเข้าประตูก่อนนะ ด้านในไม่รู้มีอะไรนะหมามา
ใช่ค่ะก็
ฮะเป็นอะไรร้านค้าเหรอ
ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ ต้องเดินดูพร้อมกันใช่
เป็นร้านค้าไหม
มีร้านค้าด้วย
อืมโอเคอ่ะไปเลย โอ้ คุณหนูคุณหนูเจ้าคะฮะ อาเกตค่ะเอาเจอแฟนคลับค่ะอ่ะ
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อนก่อนเดี๋ยวให้ถ่ายด้วยนะ
ถ่ายได้นะคะอ่า อ่ะอะไรคะ ฮะ ไปไงคะ ไปเดินบนสนามทำไมล่ะกายฮะ
อ่า ตรงนี้นะคะ จุดแรกเขาเป็นส่วนของสะพานหันค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
สะพานหัน
สมัย
สะพานหันที่คลองถมเหรอคะ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าจุดเดียวกันหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าสะพานหันเมื่อก่อนเป็นไม้กระดานแผ่นเดียวใช่ปะแล้วเขาก็ตอกหมุดหัวสะพานกับท้ายสะพาน
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเรือผ่านมาเขาก็จะเอาหมุดออกแล้วก็เปิดสะพานให้เรือลอยผ่านไป
อ๋อโอเค
เพราะสมัยก่อนเมื่อก่อนเราเนี่ยทำการค้ากับคนจีนเยอะ คนจีนเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย
โอเค จุดแรกก็เป็นอะไรคะเนี่ยข
จุดแรกตรงนี้ไงสะพานหันก็จะเป็นขายของ
ขายของเหรอฮะ อ๋อขายของนะคะมีอะไรขายบ้างคะเนี่ย
อ่ะ
โอ้ส้มโอเหรอฮะ ฮะส้มโอ
แล้วก็ขายแบบผลไม้ดองแช่อิ่ม
โอ้นี่เขาขายจริงจังเลยนะเนี่ย อืม อ๋อของมี
มีขายผ้านุ่งด้วยนะคะ
มีของขายเยอะเลยนะ
ใช่ขายผ้านุ่งด้วย
อืม อันนี้อะไรคะ
นี่ก็พวกผลไม้แช่อิ่มเหมือนกัน
อ๋อผลไม้แช่อิ่ม
ใช่ผลไม้ค่ะ
อืม
ดอง ผลไม้สดก็มีค่ะ
อ๋อสดก็มีนะคะ
มีสตรอเบอรี่ขายด้วยนะคะ
อืมอุ้ยอันเนี้ยเครื่องคิดเลขเขาเก๋มากเลยอ่ะใครเห็นมั่ง นี่ใครเคยเห็นไหม
ลูกคิดไงคะ
อ่าลูกคิดแปลว่าอะไรคะ
เอาไว้คิดเลข
อ๋อไว้คิดเลขเหรอมาม่าทำให้ดูสิ
ทำไม่เป็นแต่เขามีหลักอยู่เกตเดี๋ยวมันหล่นลูก
อ๋อ ฮะอ๋อนี่เขาใช้มีตาชั่งแบบ
แล้วสมัยก่อนเขาใช้ตาชั่งนะคะถ่วงน้ำหนัก
ตาชั่งแบบอย่างนี้นะเนาะอ๋อเอาระวังหล่นค่ะ
ตาชั่งถ่วง เดี๋ยวหล่นหยุดหยุดหยุด
โอเคอ่ะไปเข้าต่อดีกว่ามาเลย
อ่ะ ไปต่อไปต่อ
โอ้คนเยอะจังเลย <laughs> คนเยอะจังเลย
เอาถั่วต้มกล่องหนึ่งจ้า เท่าไหร่เจ้าคะ
อ๋อ ซื้อถั่วต้มนะฮะ <laughs> แวะซื้อถั่วต้ม
ได้
ไงฮะกายกายกายซื้ออะไรมาคะ ฮะ อะไรครับ
ของสอง
ถั่วต้มเหรอเขาต้องแกะเปลือกก่อนกินนะครับหืแกะเปลือกก่อนกินนะครับ แกะเป็นเปล่าเกสแกะให้น้องเลยดิ <laughs> ไปไปเดินต่อไป
ไปดูข้างในต่อ
ตรงนี้มันเป็นจุดที่สองที่เป็น
ย่านการค้า
ย่านการค้าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปไม่ทันเอาตรงวิถีชีวิตช่วงนี้นะ
ใช่ค่ะเราก็เลยเดี๋ยวเราจะผ่านย่านการค้านี้ไปก่อนแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะโอเคค่ะไปเดินค่ะ อ๋อโอ้โอ้ย อะไรคะเนี่ย
ข้าวฝัดข้าวตำข้าว
สีข้าว
แล้วก็จะมีหุงข้าว
อืม กายมาดูนี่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  เห็นไหมอันเนี้ยเขาสีข้าวนะ เออสีข้าวเอาหมุนหมุนหมุนลาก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 เอา
น้องท่าทางคงจะไม่ไหวนะคะต้องใช้แรง
เอาเอาไหวไหมลูก ไหวไหมไหวไหมเอาสีข้าวเร็ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เกตเออเออเออถอยมาอย่างนั้นอ่ะอ่า
หัวเราโดนหัวน้อง
อ้าว
นี่นี่นี่ต้องอย่างนี้ต้องจับตรงกลางต้องจับตรง
อ่าจับสองข้างค่ะ อ๋อสีข้าวค่ะโอ้ เออ ข้าววันนี้คงกินไม่อร่อยเท่าไหร่อ่ะแอนสี
อย่าเลย
<laughs> อ๋อไม่มีข้าวนะนี่ให้ทดลองเฉยๆ
ใช่
อ๋อ
นี่สีข้าว อันนี้เจ้าค่ะ
อืม ทำอะไรคะอันนี้
นี่ไงคะฝัดข้าว
อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้นะคะ อ๋อ
นี่คือเมล็ดเป็นเปลือกที่หลุดออกมา
อ๋อ
นี่จริงๆด้วยเป็นเปลื ลือกข้าวจริงๆด้วย
อ๋อ โอเคเลยอ่ะแล้วทางนู้นทำอะไรกันนะคะ
พอหลังจากที่ฝัดเสร็จเราต้องไปตำก่อนเจ้าค่ะ
อ๋อไปตำเหรออ๋อ โอ้โห โอ้โห
โอ้จะกระแทก
<laughs> กายอย่าเข้าไปใกล้ๆกาย กาย อ่า โอ้โห
เข้าจริงแล้วเข้าเข้าจริงมาทีให้มาทำแล้ว
อ๋อเหรอมาทำแล้วอ่ะเจ๊ตำข้าวอยู่ไหมเนี่ยเห็นไหมง่ายๆเหยียบเหยียบแล้วตำ ไปไปเข้าข้างหลังไปข้างหลัง อ้อมอ้อมเอาอ่า เออ เอาละอ่ะ อ่าอ่าตาเกสทำแล้วโอ้โห
โอ
โอ้โห
้ แรงเยอะเลย
<laughs>
ร่อนวันนี้มีร่อนด้วยเจ้าค่ะคุณป้า
ร่อนนะคะอ๋อร่อน ร่อนข้าวอ๋อ แล้วเขาก็จะไปไปฝัดอันนู้นเหมือนเดิม
พอร่อน พอร่อนเสร็จพอร่อนหลังจากเราก็ไปฝัดพอไปฝัดเสร็จมันก็จะได้ออกมาเป็นข้าวเมล็ดแต่ว่ามันก็จะยังมีเปลือกปนอยู่เจ้าค่ะก็เลยต้องมานั่งขัด
อืม อืม อ๋อเข้าใจแล้วโอเคดีจังเลยได้เห็นกรรมวิธีคน
นี่จะบอกว่า
สีข้าวแบบโบราณ
กว่าจะได้กินข้าวนะ
เออ
สมัยก่อนทำแบบนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าห้ามกินทิ้งกินขว้างเข้าไหมเข้าใจไหมคะ
เออมีคุณค่านะ อืมอืม
กว่าชาวนาจะปลูกข้าวขึ้นมาได้กว่าคุณป้าคุณลุงจะทำเป็นออกมา
เออ เออ
ข้าวออกมาเป็นเม็ดข้าวสารได้
มาม่าไม่เป็นไรทำหน้าตามาม่าบ่น <laughs> โอ้มาม่ายังไงคะ
นวดเท้าอยู่
อ๋อนวดเท้าเขาทำจากอะไรคะเนี่ย
กะลามะพร้าวไงคะจะบอกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมากๆจริง
อ๋อเป็นแบบโบราณใช่ไหมคะ อ๋อ คือเขาจะมีชาร์ตให้ดูเนาะว่าแบบเจ็บต่รงไหนยังไงอะไรเงี้ย
ๆใช คือถ้าเรามีปัญหาตรงไหนก็ให้นวด
อ่าเนี่ยเช่นแบบตับไตก็แบบบริเวณกลางฝ่าเท้า
ใช่
มาม่าป่วยอะไรคะ
ป่วยทุกส่วนเลยค่ะป่วยใจ
อ๋อ ป่วยใจนวดยังไงคะเนี่ยฮะ <laughs> อาร์เกตนวดอะไรคะ
แต่มันช่วยได้มากจริงๆเลยนะ
อ๋อช่วยได้มากจริงเหรออ๋อ
ไก่ป้อง
เอาอะไรคะเป็นไร
ไก่ป้อง
หัวโปก <laughs> อ่ะไปไปดูดูเขาทำข้าวกันต่อดีกว่า
เตาถ่าน
นูนเตาถ่านอ๋อ
เหมือน เปรียบเทียบกับเตาถ่านก็คือเหมือนกันดงนะครับคือเราเช็ดน้ำเสร็จ
อ๋อ
น้องลอดพื้นอีกแล้ว
แล้วเราก็นำข้าวมาดงนะครับ
อืม อืมครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูเม็ดข้าวนะขอรับ
โอ้นี่ของจริงเลยนะฮะ
จริงครับจริงกันจริงๆแล้วก็ทานกัน
โอ้ จริงจริงทานจริงๆด้วยอืม
ครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงดงยังตอนนี้ยังไม่ทานยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับต้องรอให้ละอุเหมือนกับ
ยังไม่สุก ยังไม่สุก
หม้อไฟฟ้าที่ดีดเป๊ะแล้วเราจะทานที่เดียวไม่ได้เราต้องปล่อยให้เขาระอุสักพักหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
อันนี้เรียกว่าดงข้าว
ดงข้าวคล้ายๆดงข้าวเราครับ
ไปดูโรงครัวกันค่ะ
โรงครัวค่ะ
นี่เขากำลังโขลกน้ำพริกป๊อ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 กกันอยู่เลยนะ
อ๋อป๊อกป๊อกเลยเหรอโอเค โรงครัวค่ะ โอ้นี่ทำอาหารนะคะ
คุณป้าทำอะไรอยู่ เคี่ยวกะทิอยู่ค่ะ
เรียกกะทิอยู่เหรอคะ
วันนี้ทำกับข้าวอะไรทานคะคะ
อ๋อ เดินเข้ามาในนี้เราหิวค่ะ
หิวเลยหอมมากๆถ่านจริงๆนะ
<laughs> เตาถ่านจริงเลยเนาะเหมือนโบราณเนาะโอ้แต่ก่อนไม่มีไฟฟ้านะคะไม่มีเตาไฟฟ้านะคะเกส
ใช่แล้ว เนี่ยด้วยถ่านด้วยฟืนอย่างเงี้ยนะ
เห็นไหม ใช้ใช้ฟืนใช้ถ่านทั้งนั้นเลยนะอืม
ไม่ทำคุ้มมาก
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูโซนอื่นๆต่อนะคะ อะไรคะเนี่ยมามะ
เรือนคหบดีค่ะ
อ๋อ
เป็นเรือนที่เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเรือน
โอ้
เรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาเลย
อะไรนะ แต่ตอนนี้ผีบ้านผีเรือนกำลังจะเข้าไปใช่ไหม <laughs> โอเคอ่ะไปไปดูกัน อ่าตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้น มาที่เรือนคหบดีแล้วโอ้นี่มันเหมือนเป็นบ้านเจ้าคุณเนาะในสมัยในหนังอะที่เราเห็น อืม เหมือนในหนังเลย โอ้เหมือนในหนังเลยนะอาม่าฮะ อืม
ถ้าเขาถ่ายทำหนังก็มาถ่ายที่นี่ได้
มีมีละครมาถ่ายยังฮะ
ยังเจ้าค่ะ
ยังเหรอ
ครัวมี มีมีเสนอมาแต่ว่า
อ๋ออ่ะ โอเค
ทางจะทางผู้ใหญ่ยังไม่
โอเคอ๋อ นี่ห้องน้องเกสเหรอฮะ
ยิ้มหวานหวานแก๊สยิ้ม
อันนี้เป็นเรืออะไรคะเนี่ย
เป็นเรือนคหบดีเจ้าค่ะ
เรือนอะไร อืม
อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นเรือนสำหรับว่า
แม่หนูเคยทำแบบนั้นนะหนูเคยทำแบบนั้น
ไปดูข้างในค่ะ ไปดูไปดูข้างในกันโอ้นี่มีเครื่องใช้ต่างๆนะ อ๋อเครื่องใช้ต่างๆอะไรนะ
มีร่มหลายสีให้อยู่
หรอหรอโอเค โอ้ร่มสวยๆใช่ไหมคะโอ้ตรงนี้นี่อ่ะไปเข้าไปดูในห้องนอนค่ะ ไปดูในห้องนอนค่ะโอ้ นี่ห้องนอนคนโบราณเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ของเจ้าคุณย่า
อืม โอ้คุณย่าเหรอ อ๋อนี่ห้องนอนแบบคนโบราณเลย
ใช่เพราะว่านอนกลางมุ้งกัน
เขาเขานอนกับไม้อย่างนี้เหรอ
ไม่หรอก
เออ
ต้องมีแบบ
มีเสื่อเนาะแต่ก่อนคนนอนเสื่อเปล่ามะ
เสือเสือ
เสื่อใช่ไหมอืม อืม โอ้ตรงนี้สะพานสวยจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ที่มองไปเนี่ยมันเหมือนเป็นตลาดน้
อ๋อ โอ้มีตลาดน้ำด้วยเหรอโอ้มีคนเออจริงด้วยนะอ่ะซูมเข้าไปดูดิมีไหมโอ้จริงๆด้วยอ่ะเขาขายจริงๆก็ไม่รู้นะ
ำน่าจะขายนะก็เนี่ยมีคนยืน
ขายจริงเลยเหรอ อ๋อโอเค โอ้อันนี้หอคอยลาพันเซลเหรอฮะ เกสฮะ หอคอยลาพันเซลเปล่า
ราพันเซลปล่อยผมลง
ปล่อยผมลงมา เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปสู่ย่าน
การค้า
การค้าใช่ไหมคะอ๋อย่านการค้าคืออะไรอ่ะเกส
ไม่รู้
ฮะ
ย่านการค้าแปลง่ายๆก็ขายของกินไง
ก็ขาย
โอ้กายอยากกินอะไรครับกาย
จำลอง จำลองมาจากสะพานหัน
เอ้ยไม่ใช่แล้วอ๋อเหรอจริงเหรออ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกเออเขาบอกตรงเนี้ยเหมือนกับสะพาน
อ๋ออันนี้คือ
สมัยก่อน
ย้ายจากที่เขาเขาไล่ที่ที่กทมมาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหมคะอ๋อ
คนละอัน
กินงั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วก็ซื้อซื้อเงินที่นี่เนี่ยเป็นเงินอีแปะ
สตางค์รูสตางค์รูเมื่อกี้เขาบอก
อ่ะตังรูเหรออ๋อไม่ใช่อีแปะใช่ไหม
สตางค์รู
ตังรูตังรูคืออะไรคะ ฮะ
ก็เงิน
ไปดูสมัยโบราณเนาะอ่าอ่าเดี๋ยวไปดูกันเนี่ย โอ้โหตอนนี้อยู่ที่
ย่านการค้า
ย่านการค้าค่ะอ่ะเราจะเริ่มช้อปปิ้งกันเลยไหมคะ
นี่มาดูฝั่งนี้ก่อน
ช้อปปิ้งเหรอกายมีเงินไหมกาย ฮะ
ใจมี
มีมีกี่บาทคะอ่ะมีกี่สตางค์คะ
สิบสอง
สิบสองสตางค์เหรอแล้ว
สิบสอง
แล้วกะแล้วเกสอ่ะ อ๋ออันนี้ขายอะไรเหรอ
ข้าวม่วงค่ะ
ข้าวม่วงคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเป็นทำเป็นขนมคล้ายๆสาคูแต่ว่าทำเป็นรูปดอกไม้
โอ้ อ่าได้แล้วเหรอคะโอ
มาแล้วค่ะ
้ ยหอมอ่ะ
ก่อนจริงๆหอมมากเลยนะ
หอม อืม
คือเคยอ่านเขาบอกว่าอาหารที่เนี่ยคือเป็นตำรับจากชาววังจริงๆไม่ใช่ว่าแบบ
อ๋อ
แต่ถ้าเลขสี่อะมัน
ใครมาทำกินทำให้ขายสวยๆอย่างก็ได้
อ่าเป็นไงคะโอ้ลายดอกไม้ค่ะเป็นไงคะ
เลขสี่
สวัสดีค่ะ เค้กกับน้องกาย อ่าน้องเกดกับน้องกาย
อร่อยมาก
อ่าเจอแฟนคลับค่ะอ่า
น้องย่ายืนตรงนี้เลย
ถ่ายรูปเลยค่ะอ่า
เขาเห็นว่าเอ๊ะเค้กกับน้องกายแม่ก็แม่ก็ไม่
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
รู้จัก
อ่าบายบายให้กล้องหน่อยค่ะหนูได้ออกกล้องด้วยเออดูหนูในคลิปนะคะอ่ะ
แม่ไม่ได้
อ่ะแอนเป็นไงสรุปอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ๋ออร่อยใช่ไหมคะอืม อืม อันนี้คือขายอะไรครับ
ขนมเชื่อม
อืมกล้วยเชื่อม
ปลาทงละสิ
ใครอยากกินกล้วยเชื่อมไหม ไม่อยากอ่ะ
อาม่าจะกินกล้วย
อืมกล้วยเชื่อมอ่ะ อันนี้กล้วยทอดค่ะ อืมกินไหมคะเกส อืม ไม่เอาค่ะ นู่นฝั่งนู้นมีอะไรพาปาพาพาพาไปดูหน่อย ขายอะไรอ่ะ อืม อันนี้อะไรหรอ อ๋อข้าวเกรียบปากหม้อรู้จักไหมคะเกสหืมรู้จักเหรอ อืมพาป๊าไปดูซิขายอะไรคะ อ๋อขนมโครกเหรอคะ อ๋อนี่อยากกินเหรอคะ ขายยังไงเหรอครับ
ส่งห้าสตางค์เจ้าค่ะ
ห้ากระทงละห้าสตางค์เอากระทงหนึ่งนะครับ
ห้าสตางค์เจ้าค่ะ ต้องรอนะเจ้าค่ะ
ได้ค่ะ มันคืออะไรครับหมาม่า
นี่เขาทำกระทงใบตองไง
หืม อ๋อลงใบตองอ๋อนี่หลังบ้าน
นั่งทำอยู่หลังบ้าน
โอ้นี่ตู้ไปรษณีย์โอ้สวยจังเลย
เขาเรียกว่าตู้ทิ้งหนังสือ
ฮะ
ตู้ทิ้งหนังสือ
อ๋อจดหมายแต่ก่อนเรียกหนังสือใช่ป่ะอ๋อ
ใช่ เธอ
เออเก๋จังเลย
ไม่ใช่บุ๊กด้วยนะบ๊อก
อืม อ่าหลุด
กายมาข้างหน้ามา
เจอแฟนคลับอีกแล้วอ่าถ่ายรูปค่ะอ่า
กายอย่าเอามือล้วงเสื้อหลูก
อืมอ่า <laughs> แฟนคลับค่ะอ่า
เก็ต มองกล้อง
เสียงหวานมากเลย
อืม เดี๋ยวดูหนูในคลิปด้วยนะคะคลิปนี้มีหนูแล้วนะอ่าบ๊ายบายบ๊ายบายคลิปแล้ว <laughs> นี่อะไรครับหมอมิ
ไปรษณียาคารมัลลิกาเจ้าค่ะ
โอ้ดูดูเขาสะกดสิ
ใช่แล้วเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนสมัยปัจจุบันเลยนะเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนเจ้าค่ะ
อ๋อ ส่งได้จริงไหมครับขอรับ
ได้ได้ไหม
<laughs> ส่งได้ไหมขอรับฮะ
มึนแล้ว มึนแล้วเจ้าค่ะ
มึนแล้วค่ะมึนแล้วจะค่ะอ่าส่งได้จริงๆเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยจดหมายถ้าใครมาส่งนี้ก็ได้นะเขาเอาไปส่งให้จริงๆเลยโอ้หรือจะหย่อนตู้ก็ได้นะนี่นี่นี่
ส่งได้จริงๆ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เจ้าค่าอย่างเดียวเลยนะคะ อามาซื้อน้ำอะไรคะ
ซื้อน้ำใบเตย
อ๋อน้ำใบเตยหนึ่งสตางค์เหรอ
โอ้ยน่ากินจังเลย
สี่กี่ตัง
กี่ตังค์
สี่
สี่สตางค์อ๋อหอมไหมลองกินดูสิอ่า
มีลอดช่องด้วยนะใครอยาก
แต่ว่ากินเยอะไม่ได้นะเพราะว่า <laughs> เข้าห้องน้ำลำบากมากเลยนะ
เข้าห้องน้ำลำบาก
กายอยากกินลูกชุบ
อ๋อลูกชุบเหรอ
แต่ถ้ากายอยากกินไม่หมดนะ
ทำไม
อัดเลย
โอ้ยให้กายกินเถอะกายอยากกินอ่าเอาลูกชุบหมดค่ะเหลืออะไรเนี่ยฮะ เหลือนิดเดียวเองเขากำลังทำอยู่เปล่า นั่นไงข้างในมีแดงๆฮะ
มันจะหมด
เหรออ่ะสั่งเลยสั่งเลยอ่าขายไงครับ ลูกก็หนึ่งสตางค์ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
แปดลูกสี่สตางค์
แปดรูปสี่สตางค์อ่ะ อ่ากายกินเลยครับกาย โอ้ยรูปอะไรเกตกินรูปอะไรครับ แครอทเหรอครับเกตกัดได้เหรอครับเนี่ยใช้เหงือกกัดเหรอ <laughs> อ่ะกายเป็นไงอร่อยไหมหันมาบอกสิ
อร่อย
อร่อยอ๋อ
หนูกินลูก
รูปอะไรครับกายกินรูปอะไร
ตัวฝักยาว
ถั่วฝักยาวเหรอไหน
บ้า
<laughs> ไหนถั่วฝักยาวฮะ
ตายแล้ว
อ๋อ
พี่เขาพี่เขาเสียใจมากเลย
เออเอ๊ะเราปะเราเราปั้นอะไร พี่ก็บอกเขาไม่ได้ปั้นถั่วฝักยาวดิ <laughs> ข้างหน้านี่คือ อะไรฮะ
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำเหรอ
ไม่รู้นะเราเรียกเอาเอง
ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีเรือเลยค่ะ
ไงเลย
อ๋อเรืออยู่นี่อ๋อขายอยู่ตรงนี้เหรอ ขายจริงๆหรือเปล่าฮะ
จริงสิเขาเอามือพัดพัดหม้อก๋วยเตี๋ยว
อืม
ลูกหนึ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยขายจริงๆอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยว
โอ้ขายจริงๆด้วยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือ
เห็นไหม
ใช่ไหม อ่าเจอแฟนคลับค่ะบ๊ายบายหน่อยเร็ว รอชมในคลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อ่าวันนี้เที่ยวเมืองมัลลิการอสอ
หนึ่งสองสี่สนุกมากๆเลยค่ะ
สนุกไหมคะสนุกไหม สนุกไหม
สนุก
สนุกเหรอ
สนุกแบบเหนื่อย
สนุกตาหยีเลยไก่
แดดร้อนมากอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจจะมาเที่ยวนะก็ง่ายๆมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะต้องบอกว่า
<laughs> อ่าแดดร้อนนะ อืมห่างกับตัวเมืองนิดเดียวเอง
ใช่แนะนำให้มาเลยเพราะว่าเป็นที่ที่ดีมากจริง
อืม เออเดินกันสนุกเลยนะแต่งตัวชุดไทยนะนะ
ๆใช่ค่ะ
นะ อืมโอเคค่ะอ่ะ
มาแล้วต้องมาจัดเต็มแบบพวกเรานะคะ
บายบายทุกคนนะบายบายอาม่าบายบายมา
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย